สีมงคลคนเกิดวันอังคารตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 19 ตุลาคม 2568 จะเป็นสีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการสีที่เป็นมงคล สีที่นำโชคนำเรื่องดีๆ มาให้กับคุณในช่วงนี้ คุณจะนำไปใช้กับสีของเสื้อผ้าก็ได้ หรือสีของเครื่องประดับก็ดีนะครับ จะเป็นพวกหมวกกระเป๋ารองเท้าแว่นตาผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอ อะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีสี แล้วคุณเองก็สามารถพกติดตัวไปได้ในทุกๆวัน คุณจะเลือกเอาสีใดสีหนึ่งที่ผมจะเปิดนี้ไปใช้ หรือว่าคุณจะ mix and match เอาทุกๆสีเลย หรือเอาแค่บางสีมาจับคู่คละเคล้าผสมผสานกัน ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับอ่ะมาดูกัน สีมงคลสำหรับคนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้นะครับ สีแรกคือสีชมพูหวานแหววมาเลยนะฮะ สีชมพูแล้วก็สีแดงเข้มๆเลยนะครับ สีชมพู สีแดงเข้ม รวมไปถึงสีดำและก็สีขาวด้วยนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ หรือจะไปใช้ทั้งหมดเลยก็ได้ ชมพู แดงเข้ม ดำและขาว ชมพู แดงเข้ม ดำและขาวนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ ก็ขอโชคดีนะฮะ